สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny Door ของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกุมภ์ โดยจะเป็นคำทำนายรอบปี 2564 นะครับ ซึ่งเราก็จะทำนายกันเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพ และช่องของเราเนี่ยจะแบ่งวันแบ่งราศีกัน โดยยึดหลักการแบ่งราศีแบบตะวันตกนะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องของเราเนี่ยแล้วก็ยึดแบบไทยมา แล้วรู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็ใช่กว่า คุณก็สามารถเลือกยึดถือกับการดูแบบเดิมๆได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เลือกไพ่กันครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย เรามาเริ่มกันเรื่องการงานการเงินกันนะครับ ซึ่งจะเป็นไพ่ชุดเดียวกันไปเลยนะ โอเค ด้านการงานของชาวราศีกุมภ์เนี่ยในปีนี้ คุณจะมีการเดินหน้าเดินทางเพื่อไปติดต่อทำกับงานบางสิ่งอาจจะเป็นการไปเสนอขายงานขายโปรเจกต์งานใหม่ๆนะ ซึ่งคุณก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจกับงานนี้ระดับหนึ่งเลยเพราะเห็นถึงช่องทางผลตอบแทนผลประโยชน์ที่ดีจากงานนี้นะ หรือถ้าหากว่ามันจะไม่ดีขนาดนั้นก็เป็นการที่คุณมีความจริงจังคาดหวังเรื่องรายได้ผลตอบแทนในงานตัวนี้มากๆ แล้วก็ไพ่หกถ้วยเนี่ย โอกาสทางการงานต่างๆของคุณมันจะมาจากผลงานเก่าๆประสบการณ์เก่าๆที่คุณเคยสั่งสมมา คุณจะโดดเด่นกับงานที่คุณทำได้ดีแล้วก็ถนัดกับสิ่งนั้นอยู่แล้วนะ หรือเป็นการได้ไปร่วมงานกับคนเก่าๆกลับไปทำงานเก่าๆที่คุณเคยผ่านมาแล้วก็ได้อะ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วย การที่คุณต้องตื่นตัวเดินหน้าทำอะไรสักอย่างขึ้นมาตอนนี้มันเกิดจากการที่คุณเริ่มไม่โอเคไม่พอใจกับสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันนะ หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่สามารถตอบสนองหรือทำให้คุณพอใจได้อะ คือมันอาจจะไม่มีปัญหากับสิ่งที่คุณทำอยู่หรอกเพียงแต่ว่าคุณคาดหวังว่ามันควรจะดีกว่านี้ไงหรือในทางแย่ๆอีกทางหนึ่งก็คืออะไรเก่าๆที่คุณเคยทำผิดพลาดมามันอาจจะกลับมาส่งผลย้อนกลับมาสู่ตัวคุณให้เกิดปัญหาที่มีตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยก็เลยต้องเป็นการหาหนทางช่องทางใหม่ๆให้กับงานตัวเองอะ แล้วก็จบด้วยไพ่เดทนะครับ รวมๆแล้วปีนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเรื่องงานของคุณนะ โดยเกิดจากการที่ต้องเดินหน้าดิ้นรนของตัวคุณเองอะ เพื่อที่จะขจัดสิ่งที่แย่ๆออกไปจากใจอะที่คุณไม่ชอบกับมันนะแล้วเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆที่คุณโอเคแล้วก็รู้สึกดีกับมันมากกว่าสิ่งเดิมๆตรงนี้นะ ทีนี้เริ่มดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการประสบความสำเร็จนะก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆเกิดขึ้นมาในด้านการงานการเงินของคุณนะครับ หากว่าในปี 2564 เนี่ยมันจะมีสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจคุณนะแต่คุณก็สามารถพบเจอหนทางช่องทางใหม่ๆที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้อย่างที่คุณต้องการนะ ก็ขอให้คุณโชคดีตามหน้าไพ่นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านความรักกันบ้างนะ โดยเริ่มจากคนที่อยู่ในความสัมพันธ์หรือว่ามีคู่ครองอยู่แล้วนะครับ ความรักของคนมีคู่เนี่ยคุณจะเริ่มมีความจริงจังในเป้าหมายอะไรบางอย่างที่จะเดินหน้าทำให้ความรักมันดีขึ้นนะครับ แล้วไอ้สิ่งที่ว่ามาตรงเนี้ยมันจะเป็นการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่พวกคุณไม่เคยทำกันมาก่อนนะหรืออาจจะเริ่มอยากกลับมาเริ่มต้นเดินหน้าทางความรักประหนึ่งว่ามันเป็นความรักที่ใหม่สดที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสาเหตุที่คุณต้องลุกมาทำอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะเกิดจากการที่คุณน่ะไปพบเจอกับความจริงอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณพบว่า จะปล่อยให้สิ่งต่างๆตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะความรักความสัมพันธ์มันอาจจะแย่ลงนะ หรือถ้าแย่ๆหน่อยนะก็คือคุณอาจจะพบว่ามีการทำอะไรผิดๆปิดบังกันนะจนมันก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตได้อะ เนี่ยก็เลยต้องรีบมาแก้ไขทำสิ่งดีๆเพื่อซ่อมแซมความรักตรงนี้ให้มันดีต่อไปนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่ว่ามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่นะที่คุณจะแก้ไขมันนะคุณต้องมีการทุ่มเททำกับมันค่อนข้างเยอะมากแถมยังไม่สามารถคาดหวังคำตอบผลลัพธ์ว่ามันจะสำเร็จอย่างที่คุณต้องการด้วยนะ สิ่งที่ไม่คาดคิดในอนาคตอ่ะมันก็จะออกมาให้คุณต้องแก้ไขรับมือกับมันอยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ย แล้วก็จบด้วยไพ่เดวิลอ่ะบอกว่าคุณต้องมีการระวังในการทำอะไรที่มันผิดพลาดทำสิ่งที่ไม่ดีต่อความสัมพันธ์ของพวกคุณเอาไว้หน่อยนะ เพราะว่าความลับมันไม่มีในโลกอ่ะหากว่ามันถูกเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีผลร้ายผลเสียรุนแรงที่คุณต้องแก้ไขกับมันค่อนข้างเยอะมากนะ หรือถ้าทางร้ายๆไปเลยอ่ะมันอาจจะเป็นอะไรแย่ๆที่คุณจะไม่สามารถแก้ไขมันเลยก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็ในมุมมองของคนโสดสนิทเนี่ยคงต้องบอกว่าคุณจะพบเจอกับคนที่คุณสนใจเข้ามาในชีวิตนะซึ่งก็มีแนวโน้มว่ามันจะมาจากเรื่องการงานที่คุณไปเริ่มต้นทำอะไรร่วมกันนะก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญมากเลยนะครับที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ย ไม่สามารถเดินหน้าไปอย่างราบรื่นได้สักเท่าไหร่ต้องทำอะไรแอบๆลับๆกันอยู่เนี่ยเปิดเผยความรู้สึกกันอย่างชัดเจนไม่ได้นะ เพราะว่าติดเรื่องธุระหน้าที่ต่างๆที่มันเป็นบ่วงผูกคุณเอาไว้ ก็เดินหน้าทางความรักไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ หรือจะแย่ๆหน่อยนะก็อาจจะเป็นความรักผิดๆมีการคาดหวังในตัวกันและกัน คือมองในเรื่องทางกายเป็นสิ่งสำคัญนะเลยต้องมาแอบทำอะไรกันลับๆตรงจุดนี้นะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องความรักในปีนี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่เนี่ยก็มาบอกให้คุณน่ะถามใจตัวเองนะว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะมันคืออะไรนะครับ จะเห็นได้ว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็ดูมีอุปสรรคบางอย่างที่คุณต้องแก้ไขจัดการกับมันนะหากมองในแง่คนมีคู่อ่ะ และหากว่าคุณเองก็มีความรักใคร่กับคู่ของคุณที่ดีอยู่แล้วอ่ะคุณก็ไม่ควรจะไปดึงเรื่องราวแย่ๆปัญหาที่มันน่าปวดหัวเข้ามาสู่ความรักของคุณนะมองสิ่งที่มันมีค่ากับใจคุณจริงๆอ่ะแล้วก็ทำสิ่งต่างๆให้มันดีไปเลยดีกว่านะ อย่าไปทำอะไรลับๆผิดๆที่จะก่อให้เกิดปัญหากับความรักที่คุณมองว่ามันมีค่ากับใจคุณนะครับ ส่วนในแง่คนโสดสนิทนะก็ขอให้คุณย้อนกลับไปถามใจคุณจริงๆอ่ะว่าคุณรักชอบกับตัวคู่ของคุณคนนี้มากพอแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมองแค่เรื่องทางเพศหรือทางกายเป็นสิ่งสำคัญนะอันนั้นก็คงไม่ใช่สิ่งที่ดีกับตัวอีกฝ่ายหนึ่งสักเท่าไหร่นะ ถ้าหากว่าคุณมีความตั้งใจในความรักครั้งนี้จริงๆอ่ะ ก็ขอให้คุณเดินหน้าทุ่มเทกับมันไปเลยแม้ว่ามันจะมีปัญหาที่มันติดขัดในเรื่องการงานอย่างที่กล่าวมาก็ตามนะครับ โอเคก็ขอให้คุณโชคดีพบความสุขสมหวังในเรื่องความรักในปีนี้นะ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับ ในปีนี้ชาวราศีกุมอ่ะ คุณจะใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆชิลๆสบายๆปล่อยปละละเลยในการดูแลสุขภาพไปสักหน่อยนะ ซึ่งก็ต้องระวังในเรื่องการประมาทเลินเล่อจนอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางท่องเที่ยวได้นะครับ แต่ดูแล้วมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่นะเพราะว่าคุณจะมีคู่มิตรหรือเป็นเพื่อนคนรักที่คอยดูแลใส่ใจคุณกันอยู่ตลอด เนี่ยมีคนคอยดูแลใส่ใจสุขภาพคุณอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ควรจะระวังเรื่องอาหารการกินที่มันสมบูรณ์ไปสักนิดหนึ่งด้วยนะครับ หากว่าไม่ระวังปากก็อาจจะเป็นผลเสียผลร้ายกับสุขภาพคุณได้นะ แล้วไพ่สรุปเป็นไพ่ Magician นะครับเป็นการมาย้ำเตือนในความมั่นใจในการใช้ชีวิตของคุณในช่วงนี้ เนี่ยคุณก็ควรจะหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพสักนิดหนึ่งนะ ทำอะไรเดินทางไปที่ไหนก็ต้องระวังตัวสักหน่อยหนึ่ง ถึงแม้ว่าอย่างที่บอกว่าคุณจะมีคนที่คอยดูแลช่วยเหลือหรือว่าใส่ใจสุขภาพของคุณอยู่แต่คุณก็ไม่ควรประมาทนะคุณก็ต้องดูแลสุขภาพของคุณด้วยตัวคุณเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่ออราเคิลจะพูดถึงเรื่องสุขภาพในปีนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณทำแล้วก็เป็นอยู่นะ ในปีนี้จะเห็นได้ว่าคุณมีความมั่นใจในหนทางชีวิตของคุณค่อนข้างมากซึ่งถ้าหากว่าสิ่งที่คุณคิดและทำตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว คุณก็ไม่ได้ประมาทมีการดูแลใส่ใจในเรื่องสุขภาพกันดีอยู่ก็ขอให้คุณสบายใจตรงจุดนี้ไปนะครับอย่าเพิ่งไปกังวลวิตกกังวลอะไรมากเกินไปไพ่มันก็มาเตือนเนี่ยก็เป็นการมาสะกิดให้คุณดูแลสุขภาพบ้างแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าปีนี้ชาวราศีกุมก็เป็นคนที่มีสุขภาพดีระดับหนึ่งเลยโอเคก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงไร้โรคภัยไข้เจ็บนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ